สวัสดีค่ะสาวๆวูแมนน้ำไทยกลับมาพบกับคิตตี้ครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นลุคที่ 17 แล้วนะคะสำหรับฮาโลวีนวันนี้คิตตี้จะเปลี่ยนแหวกแนวนิดหน่อยนะคะ เคยเป็นไหมคะน้ำร้อนลวกผุพองแผลเป็นหนอง วันนี้นะคะคิตตี้จะทำลุคออกแนวผุพองเป็นหนอง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะทำไง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ใช้วาสลีนเนาะทาให้ทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้โปรวันโดใส่ลงไป นี่เห็นไหมคะว่ามีบางจุดที่มันยังเป็นขาวๆอยู่ แต่ว่าเนี้ยมันเป็น blister เนาะ มันเป็นเหมือนกับว่าหนองๆนะคะ บางทีหนองๆข้างในอาจจะเป็นสีใสๆขาวๆขุ่นๆเหลืองๆก็ได้นะคะ คิตตี้ก็เลยเก็บส่วนนี้ไว้ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติเป็นบางแผลที่เราจะต้องรอจนใสเราก็ต้องรอนะคะ แต่อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้น ก่อนที่เราจะมาเริ่มเราจะใช้ แอลกอฮอล์เช็ดหน้าของเราก่อนนะคะ แล้วก็จะแปะโซนนี้ไว้ที่หน้า พอแปะเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้กาวโปรเซสนะคะ โดยใช้ฟองน้ำ ปะปะปะให้มันดูเหมือนกับว่าอยู่บนผิวของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็แต่งเติมสีสัน แต่ว่าคราวนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้เลือดนะคะ เพราะว่าเป็นพวก blister นะ เป็นพวกรอยหนองยังไม่มีเลือดออกมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆแม่น้ำไทยกับลุคในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแอบหนองผุๆนิดหน่อยนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย